โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไก่ตันช็อปกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับพี่อาร์มคนหล่อคนเดิมคนดีอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่ก็มีโค้ดมาฝากให้น้องๆกันอีกแล้วนะครับผมแจกให้ฟรีๆเลยนะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขนะครับผมง่ายๆนะให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับผมให้ถึง100ไลค์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วพี่จะปักหมุดให้นะครับผมขอแค่1ไลค์100ไลค์นะครับผมโอเคทุกคนก็พี่ได้ทำการเติมเงินมาทั้งหมด500 บาทนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาสุ่ม ID แจกให้คนดูนะครับผมในช่องของพี่นะครับผมฉลองผู้ติดตามครบ500 คนนะครับผมนี่ก็มีหลายรหัสมากนะครับผมน้องๆนะครับผมคอมเมนต์มาเลยนะครับผมพี่มี500 บาทจะแจกให้ทั้งหมด2 คนนะครับผมคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสุ่มแจกให้ทำคลิปสุ่มแจกให้นะครับน้องๆอยากได้ ID อะไรคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้นะครับโอเคนะครับผมแต่วันนี้นะครับพี่ขอซื้อเป็นไก่ตันผลมังกรถาวรนะครับผมเพราะว่าทางร้านเขาเพิ่งสต็อก ID มาใหม่นะครับผมสดๆร้อนๆเลยวันนี้เลยนะครับผม100 ชิ้นนะครับผมตอนนี้เหลือ92 ชิ้นเท่านั้นนะครับใครจะซื้อรีบไปซื้อเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวพี่นะครับผมจะกดซื้อไปเลยนะครับผม1ชิ้นนะครับผม199 บาทนะครับผมแล้วก็ใครนะครับผมที่อยากได้ ID ที่พี่จะมาซื้อในคลิปนี้นะครับผมที่พี่กำลังจะซื้อนะครับคอมเมนต์ไปเลยนะครับผมเหตุผลนะครับผม3ข้อนะครับ1เหตุผลที่อยากได้เพราะอะไรนะครับผม2เหตุผลนะครับผมว่าทำไมพี่ถึงต้องให้นะครับผม3น้องๆจะเอาไปทำอะไรนะครับผมน้องๆคอมเมนต์มาเลยนะครับผมคอมเมนต์ไหนโดนใจพี่จะแจก ID นี้ให้เลยนะครับผมที่กำลังจะกดซื้อนะครับโอเคนะครับผมก็ทางร้านเขาถูกมากนะครับผม199นะครับผมได้ ID มังกรถาวรเลยนะครับผมถาวรนะครับโอเคเดี๋ยวเรากดซื้อไปเลยครับผมกดซื้อไปเลยปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมกดซื้อสินค้าสำเร็จนะครับผมน้องๆก็กดโอเคไปรับรหัสกันเลยครับผมกดตามพี่ได้เลยนะครับโอเคนะครับผมมันก็จะเด้งมาที่หน้ารับของรางวัลแบบนี้นะครับผมก็เราเอา ID นะครับผมตรงนี้กับ password นะครับผมเอาไปกรอกเข้าได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน ID กันเลยนะครับผมว่ารหัสนะครับผมจะได้เป็นมังกรถาวรจริงหรือเปล่าโอเคไปดูกันเลยโอเคนะครับผมนี่ก็จะเป็นรหัสนะครับผมที่พี่สุ่มได้จากร้านไก่ตันช็อปเมื่อตะกี้นะครับผมทุกคนครับนี่นะครับผมเป็นมังกรถาวรนะครับผมจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นมังกรถาวรแบบไหนนี่นะครับผมเป็นเหรียญมังกรถาวรนั่นเองนะครับผมเนี่ยครับถาวรจริงๆนะครับ199 บาทนะทุกคนดูนะครับผม นี่ครับผมเท่มากๆนะครับผมมังกรถาวรทุกคนก็รู้กันอยู่นะครับผมว่ามันโหดมากนะครับผมนี่แล้วก็จะมีดาบโยรุนะครับผมมาในตัวนะครับผมในราคา199 บาทนะครับผมคุ้มมากๆนะครับตอนนี้ทางร้านไก่ตันช็อปเขาก็สต็อกไปที่100 ชิ้นนะครับน้องๆคนไหนอยากได้รีบไปกดกันเลยนะครับผมก่อนที่สินค้าจะหมดนะโอเคนี่นะโหดมากๆนะทุกคนดูดินะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่ดาบประมาณนี้พร้อมเล่นนะครับผมพอเล่นดีกว่านะครับนี่แต่ว่าหูยทุกคนดูดิ mastery ไอ้พวกเนี้ยไอ้ถาวรอ่ะครบเลยนะครับผมทุกคนครับของแท้นะครับผมสุ่มใครที่อยากได้แบบสุ่มโหดๆอย่างนี้นะครับก็ไปซื้อกันได้นะครับผมนี่ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับลิงก์เว็บไก่ตันช็อปพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมน้องๆคนไหนอยากได้ดีนี้คอมเมนต์เหตุผล3ข้อที่พี่บอกนะครับผมตอนต้นคลิปแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกให้คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับลิงก์เว็บใต้คลิปเด้อ